กราบสวัสดีครับผม พบกับผมออฟเช่นเคย ในรายการโดนหรือไม่โดน รายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับ และสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมาพรีวิวในคลิปนี้ นั่นก็คือ Hot Toys Boba Fett and Throne นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็จะมาจากซีรีส์เรื่อง The Mandalorian นะครับ เป็นตัวที่เปิดให้พรีพร้อมๆกันกับเซต Summer Showcase ที่ปล่อยออกมาเซตแรกแบบเบิ่มๆนะฮะเออโอเค ไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เว็บไซต์ของ sideshow dot com กันเลยนะครับผม คลิกไปเลยชึบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมได้เข้าหน้านี้รอแล้วนะครับ เพราะว่าในหน้าหลักของตัว Sideshow เนี่ย มันดันไม่โผล่ Boba Fett แบบที่มี throne หรือว่าบัลลังก์มาให้ ผมก็เลยไป search หาเอาเองนะครับ นี่เลยเห็นไหม เขาจะเขียนว่า Boba Fett Repaint Armor แต่ว่าในเว็บ Sideshow ที่ผมดูตอนนี้มันจะเป็นแบบ Special Edition นะครับ แล้วก็ and Throne นั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้นะครับของ Kingdom Come หรือว่าของล็อตไทยเราเนี่ยยังไม่มีเปิดจองแบบ Special Edition ที่แถมโฮโลแกรมนะครับผมอ่าจะเปิดแค่เวอร์ชันปกตินะครับผมก็คือมี Repaint Armor แบบ and Throne และก็แบบตัวเดี่ยวๆ เดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงทั้ง สอง ตัวเลย แต่ว่าจะเจาะตัวที่มีอ่า and Throne เป็นหลักก็คือตัวที่มีบัลลังก์เป็นหลักนะครับผมสำหรับราคา Pre-order ตัวที่มีบัลลังก์นะครับย้ำว่าตัวที่มีบัลลังก์ ราคา Pre-order จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็ พิจารณากันเอาเองว่าแพงหรือไม่แพงนะครับ แต่ว่า คำพูดที่ผมจะพูดต่อไปนี้จะเป็นความคิดเห็นผมล้วนๆนะครับ ลองเข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวนี้นะครับผมส่วนราคาตัวเดี่ยวๆนะครับผมเขาจะเปิด pre-order อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เฮ้ย ต่างกันเยอะนะ ต่างกันเยอะนะ แต่แน่นอนของแถมก็ต่างกันมหาศาลพอสมควร ไม่ได้ต่างกันในแง่ของจำนวนนะครับ ต่างกันในแง่ของความอลังการและก็ความคุ้มค่า เดี๋ยวทีนี้เรามาเจาะลึกกันก่อนเลยนะครับผมมา มาดูกันนะครับ What's in the box? What's in the box? นี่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 มา ตัวนี้นะครับ Authentic and Detailed Likeness of Boba Fett in Star Wars The Mandalorian One ตึ๊ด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  carved helmet นะฮะ โอเคก็เป็นหัวนะครับผม แล้วก็ specially apply display effect on armor, weapon and accessory นู่นนี่นั่นนะครับผม body with over thirty points of articulations นะครับ ก็คือ body มีจุดขยับมากกว่า สามสิบ จุด approximately uh, thirty centimeters tall นะครับผมก็คือความสูงอยู่ที่ราวๆ สามสิบ เซนติเมตรซึ่งก็เป็น body figure ปกติทั่วๆไปนะครับ ความสูงประมาณนี้ แล้วก็ six pieces of interchangeable glove hands นะครับผมก็คือมีมือมาให้เปลี่ยน หก ชิ้นนะครับผมอ่า costume นะครับก็ Boba Fett Mandalorian Armor นู่นนี่นั่นนะครับผมก็คือชุด Boba Fett เนาะเดี๋ยวผมมาอ่านดูดีกว่าว่ามีตรงไหนที่เป็นหนังเทียมบ้างนะครับ ตรงไหนที่เขาบอกว่าเป็น leather like อะไรแบบนี้นะครับผม มาดูกันตึ๊ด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  a weathering effect นู่นนี่นั่น Brown belt with pistol holster brown black color rope belt นู่นนี่นั่นตึ๊ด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  หลังๆนะ Hot Toys ไม่บอกนะ หลังๆนี่ Hot Toys ไม่บอกนะฮะ ไม่บอกเลย นิสัยนะฮะ ไม่บอกเลยว่าวัสดุเขาทำมาจากอะไรกันแน่อ่ะโอเคช่างมันนะครับ Weapons นะครับ ก็มี Blaster กับ Rifle อย่างละกระบอกนะครับผมก็ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ Accessories Jetpack with uh, distress effect นะครับผม แล้วก็ Flamethrower Effect Accessory Attachable to Gauntlet นะครับผมก็คือมีเอฟเฟกไฟติดอยู่กับตรงถุงมือนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย Fiber Cord Whip นะครับผม แล้วก็ Specially Designed Dynamic Figure Stand with Star Wars Logo and Character Nameplate นะครับผม ทีนี้อ่า One Six Scale Throne Collectible Specially Features นะครับผมก็คือตัว Throne เนี่ย เขาจะมีอ่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเขามาบอกรายละเอียดนะครับผมก็คือ One Authentic and Detailed Likeness of Throne in Star Wars The Mandalorian ซึ่งปัจจุบันผมยังไม่ได้ดูเลยนะ The Mandalorian เนี่ย แต่โดน spoil ยับตั้งแต่ต้นยันจบแล้วนะครับ เออ ก็ไม่เป็นไร เป็นปกตินะครับ ดูช้า Specially apply and multi-layer painting with weathering effects and natural stone texture นะครับผมก็คือบอกว่าเนี่ย การลงสีมีการลง weathering effect ลงให้เหมือนหินจริง ๆ นะครับ texture ต่างๆ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ approximately นู่นนี่นั่นนะครับ กว้างยาวสูงเนาะ อันนี้อ่า L นี่น่าจะ length น่าจะเป็นความยาวนะครับ สามสิบสี่เซนติเมตร แล้วก็ W น่าจะเป็นความกว้างกว้าง สิบหก เซนนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ยี่สิบจุดห้า เซน ก็ลองไปเทียบขนาดเอานะครับ ว่าสามารถใส่ตู้ต่างๆ นู่นนี่นั่นได้ไหม แต่ผมมองว่าถ้าเป็นตู้ใหญ่ๆหน่อยก็ดีนะ มันจะได้ดู grand หน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้นี่มันจะไหวหรือเปล่านะฮะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทีนี้อ่า specially accessory for collectible set edition special accessory for collectible set edition หมายความว่าไงฮะ อ่า accessory พิเศษสำหรับ collectible set edition อ๋อ collectible set edition เนี่ย น่าจะหมายถึงตัวที่มาพร้อมกับบัลลังก์นะครับ ไม่ได้หมายถึงตัว special edition เนาะ collectible set edition หมายถึงว่าถ้าใครซื้อเซตที่มีบัลลังก์เนี่ย จะมีของแถมดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ one newly painted head sculpt เฮ้ย หัวคนมีแค่ในเซตที่อยู่กับบัลลังก์เอาทีแรกผมเมื่อวานผมไม่ได้ดูให้ละเอียดนะครับว่าเซตตัวเดียวๆไม่มี อ๋อสรุปคือหัวคนเนี่ย แถมมานะครับ แถมมากับตัวบัลลังก์อ่าทีนี้ความคุ้มค่าแตกต่างกันแล้วนะครับ แล้วก็ highly uh, accurate facial expression นู่นนี่นั่นอ่ะไม่ได้มีอะไรบรรยายมากเลยนะครับ หลักๆก็คือถ้าใครซื้อเซตที่มีบัลลังก์นะ เขาจะมีหัวคนแถมมาให้ด้วย แต่ถ้าใครซื้อแบบเป็นตัวเดียวๆเนี่ย จะไม่มีหัวคนมาให้ จะมีแค่หัวที่เป็นหัวหน้ากาก Boba Fett อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ Exclusive Bonus uh, Accessories for Special Edition อันนี้แหละสำหรับ Special Edition ที่บ้านเรายังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดอีกทีนึง อาจจะบวกราคาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งไม่รู้แหละว่าบวกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีกลวิธีในการจองที่แตกต่างจากตัวปกติหรือเปล่า จะต้อง pre-order เต็มจำนวนจ่ายเต็มไปเลย หรือว่ามีจำนวนจำกัดอะไรแบบนี้ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับผม ก็คือ Exclusive Bonus สำหรับ Special Edition เนี่ยก็จะมี Razor Crest Hologram Boba Fett Starship Hologram ก็คือมีโฮโลแกรมของยานใช่ไหมยานสองยานนะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนมองเลยก็แล้วกันว่าคุ้มหรือไม่คุ้มที่จะรอนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูที่รูปภาพกันเลย มาโอ้โหอ่ะ ราคา หนึ่งหมื่น เท่าไหร่นะอ่ะลืมอีกแล้ว ราคา pre-order ตัวที่เป็นบัลลังก์ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท เราจะได้ความเก๋ๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องพูดถึงฉากหลังนะครับ ฉากหลังเนี่ยเราคงต้องไปทำต้องไปปริ้นกันเอาเอง เราพูดถึงไอ้ตัวนี้บัลลังก์ปืนของเขาโคตรเท่ครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นฉากที่เอ่อเท่าที่ผมโดน spoil น่าจะเป็นฉาก end credit หรือเปล่า ฉากท้ายเครดิตของซีรีส์ The Mandalorian Season สอง นะครับ ที่ Boba Fett ไปชิงบัลลังก์นั่งบัลลังก์มา แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีซีรีส์เดี่ยวของเขาอะชื่ออะไรนะ Book of Boba Fett อะไรสักอย่างนั่นนะฮะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวจะมีซีรีส์เดี่ยวของเขาอีก ซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวพอซีรีส์เดี่ยวเขาออกมาเนี่ย เขาก็จะทำ figure ในเวอร์ชันของเขาออกมาอีกนะครับผม แต่กับปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือเขาก็จะมีตัวนี้มาให้ซึ่งเป็นฉากเครดิตเนาะ เครดิตท้ายเรื่อง The Mandalorian Season สอง นะครับ ผมมองว่าฉากเนี้ยโคตรเท่โคตรขนลุกเลยนะ โคตรขนลุกเลยนะฮะ เออ แหม เฮ้ย ถ้าสำหรับใครยังไม่ดูโดน spoil กันแล้วใช่ไหม ผมต้องขอโทษด้วย เออ ขอโทษนะครับ ผมก็ยังไม่ดู ยังไม่ได้ดูเลยแม้แต่ตอนแรกนะครับ แต่โดน spoil ไปแล้ว นั่นแหละนะครับผม เออ ภาพรวมโคตรเท่ ถ้าสมมุติใส่ได้ ผมยังไม่เคยวัดความกว้างยาวสูงเนาะ ถ้าสมมุติใส่ได้นะโอ้ยโคตรเท่เลย แต่ผมมองว่ามันแน่นไปหน่อยนะ ถ้าสมมุติใส่ได้ผมว่ามันแน่นไปนะ ผมมองว่าถ้าผมจะใส่ผมต้องหาตู้ที่มันใหญ่กว่านี้ มันจะได้แบบค่อยแบบพอดีพอดี firm firm กับมันหน่อยนะฮะ เออ นี่ หัวคนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปซูมดูกันอีกทีนึง รายละเอียดบัลลังก์เฮ้ยสวยใช้ได้เลยนะ ไม่ดูกองแก๊งนะครับ ไม่ดูกองแก๊ง เฮ้ยผมถือว่างานดีเลยทีเดียว บัลลังก์ดูมีรายละเอียดนะครับผม วัสดุเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นพลาสติกล้วนๆไหมอาจจะทำออกมาเป็นตันๆก็ได้ ถ้าทำเป็นพลาสติกตันเนี่ยผมมองว่าโอเค แต่ถ้าทำออกมาเป็นกลวงเนี่ยอันนี้ดูกองแก๊งไปหน่อยนะครับ อันนี้ต้องมาดูกัน แต่ว่าถ้าจะหวังว่าเป็นพัสดุ polystyrene ผมว่าไม่น่าใช่ ผมว่าไม่น่าใช่ อันอันนี้คิดไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะไม่ใช่ polystyrene แต่ถ้าสมมุติว่าทำมาเป็น polystyrene เนี่ยอันนี้อึ้งมากนะครับ เออเออโอเค เฮ้ย ไอตัวข้างๆเขาอ่าชื่ออะไรนะ โอ้ผมยังไม่ได้ดูซีรีส์ไง ชื่ออะไร เออ ลองเข้ามาคอมเมนต์บอกชื่อหน่อย เท่นะฮะ Hot Toys เปิด pre-order ตัวนี้ยังเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ทำพรีวิวนานอาจจะตกสำรวจนะครับ ลองเข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะ เฮ้ยเท่นะ เท่นะตัวเนี้ย เออ โอ้โห เออทีนี้ลองมาซูมดูรายละเอียดดิว่าเขาน่าจะมีหนังเทียมไหม รองเท้านี่ไม่ใช่แน่ๆเป็นการปั้นแยกชิ้นส่วนกันนะครับ เสื้อผ้าเนี่ยผ้าล้วนๆเลยเกาะก็พลาสติกนะครับเกาะแขนนู่นนี่นั่นต่างๆก็พลาสติกหัวหมวกก็พลาสติกนะครับ มาดูเข็มขัดนี่แหละเข็มขัดยังไม่ชัวร์ต้องต้องหารูปที่ใกล้กว่านี้หน่อยนะครับ โอ้โห โคตรสง่าเลยดูรูปนี้ดิ บ้าบ้าบอสุดๆ อันอันนี้ในความเห็นผมนะในความเห็นผมเลยนะแบบยังยังไม่ต้องไปอิงจากราคาฮ่องกงก่อนผมถือว่าราคาเปิดเท่านี้เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทผมโอเคแล้วนะนี่ผมหงายการ์ดเปิดตั้งแต่ตอนนี้เลยทุกคนจะได้รู้ว่าผมจะพูดอะไรต่อจากนี้นะครับผมถือว่าราคาเนี้ยโอเครับได้รับได้นะครับแน่นอนว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยราคาอาจจะถูกกว่านี้แต่เออยุคนี้สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดมาเท่านี้ผมรับได้กับราคาเซตนี้นะครับผมทีแรกผมก็คุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนักสะสมแล้วโอ้โหผมพวกผมเก่งกันไปไกลเลยทีแรกแบบนึกว่าหมื่นกลางๆไปหมื่นปลายๆเลยผมคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะผมไม่ไหวแน่ๆนะครับพอมาเป็นแบบเฮ้ยหมื่นต้นๆหมื่นสองเออโอเคนะแม้ว่าต้นทางรู้สึกว่าเมื่อวานราคาที่ผมพูดไปทั้งหมดที่เป็นดอลลาร์ฮ่องกงที่ผมบอกไปในคลิปข่าวเมื่อคืนนะครับราคานั้นรู้สึกว่าจะเป็นราคาของ Special Edition ด้วยนะที่หมื่นนิดๆนะครับเอออันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นราคาของ Special Edition ด้วยแต่กับตัวนี้เป็นธรรมดา หมื่นสองพัน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ ยี่แรงไปนะอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ผมดูด้วยองค์รวมแล้วเนี่ยผมมองว่าเอ้ยผมรับได้กับราคานี้นะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผม เออนี่ เหมือนจะเป็นผ้าเลยที่เป็นเชือกเชือกเชือกตรงเนี้ยแต่ไอตัวเข็มขัดตรงกลางเนี่ยเสียวเหลือเกินว่าจะเป็นหนังเทียมนะครับ เออเสียวเหลือเกินว่าจะเป็นหนังเทียมแต่กระเป๋าเนี่ยเหมือนเป็นพลาสติกเลยนะครับถ้าดูจาก paint job เนาะดูจาก paint application เนี่ยเหมือนจะเป็นอ่าพลาสติกนะครับตัวกระเป๋าส่วนเข็มขัดเนี่ยเหมือนจะเป็นหนังเทียมนะครับอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันไม่แน่เขาอาจจะทำมาเป็นพลาสติกด้วยก็ได้แต่ดูจากสีดูจาก texture มันใกล้เคียงกับหนังเทียมมากนะครับส่วนไอ้เชือกเชือกเส้นๆตรงนี้ผมว่าน่าจะผ้านะฮะเออ โอเคนี่นี่นี่หัว มีรูปที่ชัดกว่านี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปดูรูปที่ชัดกว่านี้ดีกว่านะครับ นี่เอฟเฟกต์ไฟผมชื่นชมเอฟเฟกต์ไฟแบบใหม่มากเลยตั้งแต่ซีรีส์ The Mandalorian มาซีซั่นแรกแล้วนะครับคือเอฟเฟกต์ไฟหลังๆเนี่ยทำออกมาได้เหมือนมากๆนะครับเหมือนมากๆเลยนะฮะ เออผมถือว่าดูดีนะครับมันดูแบบไม่การ์ตูนเกินไปเนาะแล้วก็ด้วยความที่ชุดมันเป็นผ้าผมมองว่าเก็บยาวๆเลยนะฮะส่วนเข็มขัดกับตัวเออ ตัวที่แบบซองใส่ปืนเนี่ยอันนี้อันนี้น่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็สายรัดตรงนี้ด้วยอาจจะเป็นหนังเทียมแต่ผมมองว่าเดี๋ยวนี้ช่างบ้านเราเก่งด้วยความที่ texture มันไม่ซับซ้อนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอีก สามสิบ ปีข้างหน้าเกิดมันเสื่อมสภาพขึ้นมาเนี่ยเราค่อยให้ช่างบ้านเราทำก็ได้ไม่กี่บาทผมว่านะครับอันนี้ไม่ยากอันนี้แก้ปัญหาไม่ยากให้เขาเปลี่ยนเป็นหนังแท้เลยก็ได้นะครับผมเออเออตรงนี้เนี่ยผมมองว่าระยะยาวในอนาคตมีช่างรับทำอยู่แล้วนะครับโอเคก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าจุดที่เป็นหนังเทียมจริงเนี่ยมีแค่นิดเดียวไม่ใช่เป็นส่วนหลักอะไรมากมายนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยโดนปิดด้วยกระเป๋าด้วยนะเออโดนปิดด้วยกระเป๋าด้วยนะเออก็โอเคนะครับ นี่ แล้วดูจุดขยับดูการพับแขนนะครับถ้าเทียบจากภาพ prototype เนาะเป็น double joint นะครับสามารถแนบแขนชิดลำตัวได้และดู jetpack ดิโคตรเท่ โคตรเท่เลยอะ โหตัวนี้แบบเท่จัดๆเลยนะครับหลายคนอาจจะเสียดายว่าเฮ้ยทำไมบูทไม่เป็นไม่เป็นหนังเนาะให้ดูเนียนเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยแต่ผมมองว่าอย่าทำเลยครับเพราะว่าหลายๆตัวในอดีตที่ Hot Toys เคยทำผ่านๆมาใน Line Star Wars เนี่ยสุดท้ายก็เละหมดนะครับเออก็นั่นแหละมาเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ไม่ต้องมาระวังเวลาขยับด้วยว่าในอนาคตหนังจะกรอบนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องไปเสียเวลาตัดอีกเพราะว่าถ้าเกิดมันออกมาไม่เนียนด้วยความที่ชิ้นมันใหญ่เนี่ยมันจะทำให้งานดูแปลงๆได้นะครับผมมองว่าเป็นพลาสติกไปเลยดีกว่าทนกว่านะครับผมแล้วก็ขยับได้ไม่ต้องห่วงมากกว่านะครับ โอเค นี่เออมาพูดถึงเรื่อง paint job ตัวนี้หน่อยดีกว่าเพราะว่าผมลองเข้าไปนั่งอ่านคอมเมนต์ของต่างชาติหลายเสียงวิจารณ์ paint job paint application ตัวนี้อย่างมากและก็ในแง่ที่ไม่ดีด้วยนะครับเพราะว่าคนที่เขาดูซีรีส์มาแล้วเขามองว่าเฮ้ยในซีรีส์เนี่ยเขาลงสีเกราะเนี้ยเนียนกว่านี้ดูเนียนกริบกว่านี้ทำไม Hot Toys ทำออกมาสับสาบหยากๆอันนี้เนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเห็นภาพที่เขาส่งมาเปรียบเทียบแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเออว่ะมันลงสีไม่เหมือนกันจริงๆด้วยนะครับ แต่พูดในอีกแง่หนึ่งนะครับผมอาจจะโอเคถ้าสมมุติผมเป็นคนที่ดูซีรีส์มาเหมือนกันกับ ชาวต่างชาติเนี่ยผมเองก็อาจจะติตรงนี้นะแต่ว่าผมยังไม่ได้ดูนะตอนนี้แล้วก็ถ้าเท่าจากที่ผมวัดที่ Hot Toys เขาทำในตอนนี้เนี่ยผมเองก็รู้สึกชอบความสักๆหยาบๆความ homemade ของมันดีเหมือนกันนะครับรู้สึกว่ามันดูแบบอารมณ์เหมือนกับแบบเราจับกระป๋องสีแล้วมาพ่นสีอะ get feel ไหมฮะสีมันจะหยาบๆอย่างเงี้ยแหละนะครับผมก็ ดู เขาเรียกว่าไงดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งสำหรับผมผมมองว่าเออมันก็โอเคดีนะครับแต่แน่นอนถ้าสมมุติว่าผมได้ดูซีรีส์ ผมอาจจะมองว่า อยากให้ Hot Toys ปรับก็ได้นะก็อันนี้ก็ต้องลองดูกันต่อไปนะครับเพราะว่า Final Product อาจจะมีการปรับปรุงมาอีกนะครับแต่ว่าภาพอ่าภาพรวมณตอนนี้ณวันนี้ผมชอบ สวยนะครับยืนนี่แบบโคตรเท่เลยเอาจริงๆนะพอเห็นอย่างเงี้ยนะคุณจัดเวอร์ชันเดี่ยวก็ได้ เจ็ดพัน กว่าบาทเองถ้าสมมุติคุณไม่ซีเรียสหรือสมมุติคุณจัด Boba Fett เซตก่อนไปแล้วที่มันมีหัวคนอยู่แล้วใช่ไหมมันน่าจะใส่ด้วยกันได้นะผมว่ามันน่าน่าจะนะน่าจะอันนี้บอกไว้ก่อนยังไม่ชัวร์นะครับเออมันน่าจะใส่ด้วยกันได้ผมมองว่าถ้าคุณแบบอยากได้หัวคนอะไรเงี้ยแล้วคุณดัน pre-order เซตเก่าไปแล้วคุณเอาตัวเดี่ยวๆก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะรอให้ ใครสักคนหนึ่งใจดีขาย Throne ขายบัลลังก์แยกก็ได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าสำหรับใน ความที่ผมยังไม่ได้ pre สักตัวเลยนะอย่างผมเนี่ย ผมเอาเวอร์ชันนี้ <laughs> ผมเอาเวอร์ชันที่มี Throne ที่มีบัลลังก์นะครับเออ นี่อ่ะน่าจะเห็นหัวคนไม่รู้ว่าชัดที่สุดหรือยังลองลองซูมกันก่อนนะฮะ ตามองข้างด้วยนะครับ โดยปกติเนี่ย ผมมักจะชอบเก็บ figure ตามองตรงมากกว่า แต่ตัวนี้ก็โอเคถ้าในบางอิริยาบถผมมองว่ามันพอก้อมแก้มได้และด้วยความที่มันมีหัวหน้ากากแบบ Boba Fett มาด้วยผมก็เลยมองว่า โอเคแหละ หัวคนเอาไว้ถ่ายในบางอิริยาบถแล้วก็หัว Boba Fett เอาไว้ถ่ายในการ action เป็นส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผมคือพอมันมีสองหัวให้เลือกปุ๊บผมก็เลยยังไม่ซีเรียสกับตามองข้างแบบนี้มากนะนะครับผมเออแต่ถ้าเป็น figure ที่มีหัวมาเดี่ยวๆเวลาตามองข้างเนี่ยถ้ามันทำออกมาไม่ดีผมก็จะตะขิดตะขวงหน่อยนะครับแต่กับตัวเนี้ยเท่าที่ดูตัว prototype นะหัว prototype เนี่ย texture ดีงานดีตามองข้างไม่ค่อยขัดเท่าไหร่ดูแบบเออใช้ได้นะครับดูแบบเออใช้ได้นะฮะอ่าโอเคแล้วก็ดูตรงเกาะไหล่เขานะแบบมีการลง weathering effect ด้วย แจ๋วนะแจ๋ว นี่นี่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ชอบแบบ คล้ายๆเหมือนกับรอยแผลเป็นของเขาเนาะเออเออ Hot Toys นี่ปั้นหน้าแบบคนที่มีอายุอ่ะค่อนข้างดีเลยนะครับหลายๆตัวนะฮะหลายๆตัวทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเออ ก็หวังว่าตอนที่ Final Product ออกมางานจะไม่ drop จากนี้ไปมากนะครับผมเพราะว่าตัว prototype เนี่ยปั้นออกมาได้ค่อนข้างดีถึงดีมากอยู่แล้วนะครับผมเออ นี่โอ้โหตายทุกครั้งที่เห็นนั่งบัลลังก์ทีไรเนี่ยตายทุกทีนะครับเออแล้วก็จัดให้เขานั่งท่าเอียงๆถอดหมวกอย่างนี้หน่อยก็ดูดีนะฮะแล้วก็รู้รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น head sculpt ในแนวที่ผมชอบด้วยนั่นก็คือเป็นหัวที่มาพร้อมกับคอไม่ต้องปั้นแยกชิ้นส่วนนะครับผมถือว่าผมโอเคนะเพราะโดยส่วนตัวผมจะชอบหัวแบบนี้เป็นพิเศษมันดูเนียนตาเออมันดูเนียนตากว่านะครับ แล้วก็อันนี้เออมาสังเกตรายละเอียดตรงนี้หน่อยอันนี้จะเป็น ท่อนะครับไม่รู้ว่าจะทำเป็นพลาสติกแบบ ยังไงหรือเปล่าหรือแบบอย่างยืดหยุ่นอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องมารอดูวัสดุกันต่อไปว่าของจริงจะออกมายังไงนะครับแต่ดูจากภาพไม่เลวนะฮะสวยอยู่ แต่ชอบบัลลังก์จริงๆเลยขอซูมรายละเอียดบัลลังก์ทีนึงเนาะ texture ดีนะครับแต่วัสดุเนี่ยเดาว่า ระดับ Hot Toys น่าจะเป็นพลาสติกนะฮะเออ นี่ ใช้ได้นะฮะใช้ได้ นี่อ่ะให้ดูรายละเอียดบัลลังก์กันแบบชัดๆนะครับ ก็สำหรับ texture ตรงนี้แน่นอนมันมันมันเป็นการปั้นนะเนาะจากพลาสติกหรือจากวัสดุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้ texture อาจจะดูหยาบไปหน่อยแต่ถ้าวาง figure ทับไปแล้วเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าให้เทียบมาตรฐานการปั้นเนี่ยรอยยับอะไรต่างๆก็นั่นแหละตามสไตล์ Hot Toys มัน ด้วยวัสดุของมันด้วยแล้ว Hot Toys ยังปั้นเรื่องการจับจีบมันยังดูแบบไม่เป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่แต่พอวาง figure ทับไปปุ๊บมันจบปัญหานะครับตรงนี้ไม่น่าจะเป็นจุดที่จะต้องมาซีเรียสมากนักนะครับแค่พูดให้ความเห็นเกี่ยวกับตรงจุดนี้เฉยๆนะครับแต่ส่วนอื่นที่ไม่ใช่เป็นรอยยับของตัวผ้าหรือตัวเบาะเนี่ยผมมองว่าดีหมดเลยนะทำออกมาได้ดีหมดเลยนะครับผมเออและดูคราบตรงนี้ดิแบบคราบความเป็นแบบ weathering effect อะตรงเนี้ยตรงตรงช่วงฐานของมันเนี่ย สวยมากเลยนะฮะสวยมากเลย นี่อีกมุมหนึ่งนะครับโอ้ชอบรายละเอียดจริงๆนะฮะ นี่โอ้โห แล้วพอแบบไม่รู้นะผมชอบมุมนี้มากๆเลยอะถ้าสมมุติเวลาผมถ่ายรูปเนี่ยมุมนี้ผมอาจจะเป็นมุมที่ต้องถ่ายอะรู้สึกว่ามันสวยนะคือไม่ต้องเห็น head sculpt เลยแค่แบบโชว์ว่าแบบเขาถอดหมวกตรงนี้เนาะเท่มากเลยนะครับแหมแจ๋วจริงๆโอ้โหออก action ได้สุดๆนะครับแม้ว่าตัว body เขาจะดูใหญ่ๆดูอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเนาะแต่เวลาออก action เนี่ยผมมองว่าแบบน่าจะจี๊ดใช่เล่นเลยนะเนี่ยนะครับเออ นี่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  น่าจะตอนที่สู้กับพวก trooper ต่างๆนะครับเฮ้ยเด็ดเหมือนกันนะเนี่ย อ่าได้เห็นหัวชัดๆแล้วทีนี้แหละเรามาพูดกันเลยเมื่อกี้ก็พูดกันไปเยอะแล้วนะ อ่ะพูดภาพรวมเลยนะฮะ ชอบณตอนเนี้ย ผมให้นะเอาเอาตามมาตรฐานของ Hot Toys เลยนะผมให้สิบเต็มสิบเลยผมชอบผมชอบนะครับแม้ว่าตามันจะมองข้างก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำออกมาได้ดีอันนี้โอเคนะครับอันนี้โอเคมันดูไม่แปร่งสักเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเคนะครับก็รูปออกมาแล้วโดยรวมนะครับถ้าให้วัดจริงๆเนี่ยอ่ะโอเคดูของมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยบัลลังก์แน่นอนอยู่แล้วนะครับมีปืนทั้งสองแบบนะครับมี jetpack มีมือมาให้เปลี่ยนประมาณนึงนะครับแล้วก็แน่นอนมีฐานแยกให้ด้วยเผื่อในกรณีที่ใครที่มีตู้พื้นที่เก็บน้อยๆอย่างผมเนี่ยก็ใช้ฐานนี้ก็ได้ซึ่งฐานนี้ถือว่าเป็นฐานมาตรฐานของ Line Star Wars โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่ซึ่งถ้าวัดถ้าเทียบกับฐานปกติของไลน์อื่นๆแล้วฐาน Star Wars เนี่ยเขาจะดีกว่ามันจะดีกว่าเขาเพื่อนเพราะว่ามันจะเป็นไดโอรามานะครับผมเออก็โอเคตรงนี้เนี่ยผมให้คะแนนแบบไม่ดีไม่แย่นะผมให้คะแนนกลางๆกับฐานตรงนี้เพราะว่ามันทำออกมาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับที่จะชอบเป็นพิเศษเนี่ยคือบัลลังก์แล้วก็อันนี้เอฟเฟกต์ไฟแล้วก็อะไรเนี่ยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเออแล้วก็หัวคนมาให้ส่วนตรงนี้จะเป็น Special Edition Bonus นะครับซึ่งก็ต้องรอราคาทางไทยกันต่อไปทีนี้นะครับผมสำหรับ Boba Fett Repaint Armor แบบ and Throne และก็แบบปกติเดี่ยวๆนะครับสำหรับตัวที่มีบัลลังก์เนี่ยราคา Pre-order อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เวอร์ชันเดี่ยวนะครับราคา Pre-order จะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั้นนะครับผมผมขอให้อยู่ที่ โดนครับผมอ่าตัวนี้ไม่ต้องลุ้นเลยเพราะว่าผมอวยแทบจะทั้งคลิปเลยนะครับก็คือเป็นตัวที่ผมมีแนวโน้มน่าจะ pre-order มากที่สุดแล้วในบรรดาทุกตัวที่เปิดให้ pre-order ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่ายังไงผมก็ต้องมี แล้วก็ Star Wars ถึงแม้ผมจะไม่ได้เก็บมาตั้งนานแล้ว มันก็ยังอยู่ในสายเลือดของผม ยังไงมันจะต้องมาอยู่ในรายการรีวิวผมให้ได้ ทีนี้แหละ ลูกๆข้างหลังจ๋า ปล่อยตัวไหนดี เอาละสิครับ เฮ้ย แม่มันถึงเวลาต้องลุยแล้วนะฮะ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ไอเซต Summer Showcase อะผมว่าไม่ได้จบแค่นี้หรอก เดี๋ยวมันจะต้องมีทยอยออกมาอีกนะครับ จะเป็นตัวอะไรนั้นก็รอติดตามข่าวกันให้ดีๆนะครับ และผมไม่ได้ทำโดนหรือไม่โดนอย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมอาจจะมาทำรายงานข่าวสรุปกันอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย ไอ Summer Showcase เนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะ เขามีตัวอะไรหลุดปล่อยออกมาบ้าง ผมจะพูดถึงหมดทุกตัวเลยนะ ไม่ว่าตัวนั้นเขาจะเปิดให้ pre-order หรือไม่เปิดให้ pre-order ก็ตาม เพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับ เวลาในพวกงานแฟร์ต่างๆ ใน exhibition ต่างๆ เนี่ย ต้องเข้าใจก่อนเลยว่าตัวแต่ละตัวที่ออกมาโชว์สินค้าให้เราเห็นเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะเปิดให้ pre-order นะครับ หลายๆ ปีเราก็เห็นมาแล้วนะครับ ว่าบางตัวเขาแค่โชว์ในงานเฉยๆ แต่ไม่เปิดให้ pre จริง ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามีตัวไหนเปิดให้ pre กันบ้าง แต่ที่แน่ๆ Boba Fett and Throne แบบ Repaint Armor เนี่ย เขาเปิดให้ pre-order แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถ pre-order ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ และวันนี้ผมจะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ผมจะพูดถึงอีก นั่นก็คือตัวที่ทุกคนรอคอยนั่นเอง Hot Toys Iron Man Mark หนึ่ง แบบ Diecast เดี๋ยวรอชมกันหลังจากนี้อีกไม่นานนะครับผมสักครู่ไปพักเข้าห้องน้ำกินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบท่าอะไรต่างๆ นานาให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวมารอชมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปทำอีกคลิปหนึ่งต่อนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย